ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມໝົດທຸກຄົນເດີ້ ມື້ນີ້ຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຫາປາທ່ານຜູ້ຊົມ ຕັ້ງແຕ່ຝົນຕົກມານີ້ສີ່ຫ້າມື້ມານີ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າປາຂຶ້ນຫຼາຍ ປາອອກຫຼາຍ ຕອນນີ້ນ້ອງເມກໍຍັງຢູ່ເມືອງໂຂງ ພາກໃຕ້ເນາະ ເມືອງໂຂງນີ້ກໍຂຶ້ນກັບແຂວງຈຳປາສັກແຫຼະທ່านผู้ชม โอ้ อยู่กองขัวจนพอได้ยินเสียงคึกๆๆๆๆมันรถรถผ่านได้นี่ รถผ่านไปผ่านมา ขัวตัวนี้เป็นขัวเขาเจ้าว่าสร้างขึ้นใหม่เนาะ สมัยก่อนก็จะว่าตอนบ่มีขัวนี่ได้ขี่เหือขี่บักแหละข้ามไปข้ามมา เดี๋ยวน้องเมย์จะขอไปนำกระเจ้าท่านผู้ชมขอไปนำผู้กระเจ้าห้าปลาแหละ ก็เจ้าสิให้ไปบ่แล้วก็ได้ไปบ่บ่บ่แม่นเหือออกหมดแล้วบ่จักนี่ อยู่กลางน้ำคลองนี่มันแต่เหือเหือบักหลาย นี่ก็เจ้าก็จะมาปิกนิกพากันมา หาแล้วก็กินสดๆเลย กินอิ่มแล้วก็ซอกเอาไปขายได้เนาะ ทั้งคนหาไปกินจากคนหาไปขายก็มี สะออนเนาะ โอ้นั่นก็จะมาปิกนิกอยู่นี่เนาะคักเนาะ โอ้อาเมนบ่บีบเก็บ เก๊กๆอ่าคักขนาดเนาะ
นี่เขาเจ้าใส่อ่าเพิ่นเอิ้นว่า อ่าเพิ่นเอิ้นว่าใส่หยังนี่ท่านผู้ชม
ใส่คลองบ่อู้ปลา
เพิ่นเอิ้นว่าใส่หยังเอื้อย อันนี้ โอ้อันนี้ใส่หมองเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าใส่หมองท่านผู้ชมชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะโอ้มีปลาเข้าแล้วบ่
นี่ มีปลาแล้วได้หั่น มีปลาแล้ว แม่นน้องเมย์เห็นเมื่อกี้
โอ้ยบวมๆเนาะ อันนี้แม่นเขาเจ้าออกไปแบบนั้นเขาเจ้าไปกะอันนั้นยามมองเนาะแม่เนาะนี่เขาจะดึงขึ้นมาท่านผู้ชม
เบิ่งไกลจั่งซี้ท่านผู้ชมอาจจะบ่เห็นเนาะบ่เห็นเหือหลายหั้นนะ แต่ว่าเบิ่งโดยตาเปล่านี่ปลา กับอันคนนี่โคตรหลายเลย จักผู้สิดึงปลาขึ้นนั่น มองจักผู้สิ ตึกเบ็ดจักผู้สิแนวใดก็มีหมดเลย เกินคำบรรยายเลย ครั้งแรกที่ว่าน้องเมย์เห็นแบบ กับตาจั่งซี้เลยที่ว่าเหือออกมาหลายๆบัดเดียวพร้อมๆกัน ก็จะเอาแต่เช้าๆนะท่านผู้ชมจนฮอดแลงเลย พู้นอยู่แจ้ๆพู้นแฮ่งมีแต่เหือ เมืองโขงแขวงจำปาสัก ภาคใต้ของประเทศลาวเด้อ ปลาหลายน้ำใหญ่ ชาวประมงก็หลาย คนหาปูหาปลานี่หลาย โอ้โห โอ้ตุ่ม
ส่วนหลายจะได้ปลาปากเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมขายโลกิโลเท่าไหร่เด้
โลหนึ่งซาวพันกีบ
โลหนึ่งสาวพันกีบเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บ่ฮอดแปดสิบบาท
อ้ายจะออกไปเอาอีกบ่
เพิ่นเพิ่น
ໂອ້ ໄປຍາມ ເຊົ້າ ອັນນັ້ນ
มื้อแลงมื้อแลงนี่เพิ่นก็เอามาอีกเด้อนี่
ໂອ້ ຍັງຕອນແລກນີ້ເນາະ ເພິ່ນຈະຫາຮອດຄ່ຳແມ່ນບໍ່ອ້າຍ ໂອ້ ຈະຫາຮອດຄ່ຳເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້ ເດເຂົາເຈົ້າຊື້ປີ້ງກິນກັບນີ້ເລີຍ ເປັນຕາມ່ວນຂະໜາດເນາະ ເປັນຕາມ່ວນຂະໜາດທ່ານຜູ້ຊົມ ສາວໂສດບໍ່
ซื้อสดๆปิ้งสดๆเลย
ບອກທ່ານຜູ້ ຊົມແໜ ່ ໂສດເບິດອັນນີ້ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ມີຜູ້ງາມໆເນາະ ບໍ່ຢາກເຊື່ອປານໃດເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມວ່າເດີ້ ໂສດເບິດແລ້ວວ່າຊັ້ນ ບໍ່ຈະໄດ້ວ່າເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
ลายเป็นลายว่ะ
ແມ່ ໂອ້ ເພິ່ນກິນຢູ່ກັບນີ້ເລີຍ ຊື້ປີ້ງຢູ່ກັບນີ້ເລີຍ ເພິ່ນສັ່ງອ້າຍວ່າ
ไอ้น้องห้างยกขึ้นให้น้องเบิ่งหน่อย
ສອງ ໂລອີກ ອື ຫື ປ າປາກ ປາປາກທ່ານຜູ້ຊົມ ເອີ ປາປາກເດີ້ ໂລຊາວພັນກີບເນາະ ບໍ່ຮອດຮ້ອຍບາດ ປະມານ
โอ้ บ่ฮอดแปดสิบบาทอีกทำเงินตอนนี้
ປະມານ ອ່າ ຫົກສິบบาทທ່ານຜູ້ຊົມ
แม่น ป้าสามสิกิน
ເດ ພໍ່ເຖົ້າ ເອີ ວ່າຈິເອື້ອຍໄປນຳກັນ
ก็จะไปซื้อ ไปกามสะพานนะจะกี้ลูกว่า
ເອີ ອັນນ່າ ອ່າ ພານ້ອງໄປເບິ່ງ ອ່າ ເຂົາເຈົ້າຫາແດ່ເດີ້ ແຕ່ລະເຮືອເດີ້ ໄປບໍ່
เอาไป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 
ໄປໄປ ເພິ່ນຊິພາທົວທ່ານຜູ້ຊົມໃຈດີເດີ້ ອ້າຍຜູ້ນີ້ເດີ້ ຊື່ຫຍັງແນ່
น้อย
ຊື່ອ້າຍກີນ້ອຍ ເພິ່ນວ່າໄປໄປທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນຊິພາເບິ່ງ ປານ້ອງເມຂຶ້ນເລີຍ
อายเพิ่นพาขี่เหือลิ้นท่านผู้ชมใจดีขนาด อันนี้ก็คือบ้านห้วย เมืองโขงแขวงจำปาสัก ที่เหืออยู่กองขั้วใหญ่จังซี่เลย
ว่านี่มันหลาย
วันนี้หลายเนาะ
ว่านี่แห้งหลาย
ปกติเราขี่รถอยู่เทิงพุ้นท่านผู้ชมมื้อนี้ขี่เหือทางน้ำคักขนาด ไอ้ซื้อยัง
กี่น้อย
ไอ้กี่น้อยเนาะ คนเมืองโขงนี่เนาะ
ฮะ
คนเมืองโขงนี่เนาะ
แม่นแม่น คนบันหวย
คนบ้านห้วย
เพื่อเพิ่นเสียงเล็กขนาดนั้นน้องเมฆเนาะ
แต่ก็ดืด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 
แม่เพื่อเพิ่นเสียงเล็กดีเลย มันจะบ่ได้หากินบ่เบื่อเด้อเพราะว่ามีหลายบ่อนกว้างอะนะ
เจ้านั่งสั่นก็ได้ ครับ ช่วงแรกมันบ่ถือปลา
โอ
โอ้ยามเช้าจะถือหลายขนาดว่าบ่ถือหลายเด้
้
ตอนสองบ่ไปหลายๆเลย
ยามแลง เดี๋ยวเรามาเบิ่งยามเช้าอีกเนาะน้องเมย์เนาะ
โดย
เดี๋ยวจะพยายามมองอีกก่อน ยามเลยนะ
ปกติอันตอนเช้าอันหลายหลายก็จะว่าเหือนะ
ตอนแรก
จนมุ่นจนเบียดกันเลยเป็นตาสะออนเนาะ เอาบ่ฮู้เราไปเลาะตลาดตอนเช้า เดี๋ยวมื้ออื่นจะพามาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งแต่เช้าๆเลย อู้ เป็นโยบโยบโยบ
ตอนนี้อ่าตอนนั้นเขาเคยไปเด้หาดตัวนี้
โดย หาดเนาะ ปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่บ่
แม่นก็เจอกับเด็ก
โอ้ เปิดอยู่เนาะ
จะหาปลาหลายกันเสือ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลาะไปทัวร์เบิ่งเด้อ
เรือหลายหลายพันหลายร้อยหลายร้อยลำเนาะ
ท่านผู้ชมเห็นขาวๆอยู่ตามน้ำนี่มันคือเขาเจ้าใส่หมองปะไว้เด้อนี่เด้อ ไผ
หาปลา
ยามหลายไผมีหมองหลายก็ได้เปรียบก็คักนะท่านผู้ชมเนาะ ส่ำสิใส่เอาเลย
อ่าโอ้โหเนี่ยเขาเจ้าไล่ไว้เขาเจ้าก็เอามาใส่จังซี่ไว้เนาะ
โอ้ ให้ให้หลายว่าตาสะออนเด้
อ่า
โอ้ เหือจม
ตลาดบ้านๆที่มาไปโลด
เหือก็เจ้าจมนะนี่
ไปต้องดูมาไปโลดตลาด
ไอ้เหือจมจังซี่ยังขี่ได้อยู่เนาะ
อยู่เมืองโค้งนี่
ก็เจ้าก็มีแต่ตักน้ำออกเนาะ
แม่นๆ
ชอบกินปลาท่านผู้ชมเนาะ
จะมีหลายของหลายอันจังซี่ท่านผู้ชม นี่ อันแต่ละอันนี่จะมันมีปลาหมด แล้วก็ปลาบ่แม่นน้อยๆอีกปลาหลายแหงท่านผู้ชมนี่ จะเป็นของไผของมันจังซี่เลย ผู้ใดหาแล้วก็แบบว่ามาใส่ของตัวเองใส่ของตัวเอง นี่ ฮอดหมดเวลาก็จะหาแล้วก็เจ้าก็จะมาเอาขึ้นออกบัดเดียวแล้วก็ไปขายในตลาด หรือว่าขายส่งเนาะ ไผอยากได้ปลาถูกก็มาเลือกซื้อได้เลยท่านผู้ชมอยู่เมืองโขงนี่ปลาโคตรถูกคือสิแหละคนหาหลายนี่ ท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าจะเห็นอยู่ในกล้องเห็นคือตาเปล่าคือน้องเมย์เบิ่งบ่ เหือนั้นหลายแท้หลายว่าเลย เท่าที่เดียวมึงน่ะ
นี่สะออน
สองสิบแปดสิบ สองสิบแปดสิบ สองสิบปลาเป็นร้อยกว่าลำ สองร้อยกว่าลำ ถ้านับดีๆนะ หลายแฮงหลายแฮง สะออนสะออน สบายดี สบายดี โอ้ปลาอะปะไอได้ปลาหลายบ่
อ่าน้อยอยู่น้อยหนึ่ง
ของตัวนั้นของอายน่ะ
นั่นนะ
ข้อเบิ่งแด่ข้อยกขึ้นให้เบิ่งน้องเบิ่งแป๊บหนึ่ง ให้ทำผู้ชมเบิ่งเนาะ คนที่ก็เจ้าอยากเห็นปลาธรรมชาติ โอ้ คักแท้ๆ ป่าอันนี้เป็นส่วนใหญ่เนาะ เท่าที่เห็นมานี่เนาะ
ปลาน้อยน้อย
ป่า
อันนี้เป็นปลาแป้น้อย
ปลาแปน้อย ปลาปาก ปลาแป มีหลายขนาด ຄົນກໍເຈົ້າຫາເປັນຫາເກັ່ງ ກໍเจ้าก็จะเซียนในการแบบเอาการเก็บการกู้ออกจากหมองจังซี้ ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นนี่หมองขาดหมดแล้วเนาะ <laughs>
ก็ต้องระวัง
ว่าน้องเมย์เคยเคยแกะออกหมองขาด
ปลามองหาเนาะ
เอาน้อย
อืมก็โหมองหน่อย สะอ่อนปลาไปตินี่ยังว่าตัวหน่อยบ้านนี่มันจะบักให้บักใหญ่ปลามองเจ็ดมองแปด
โอ้
โอ้ เป็นหยังจึงเอิ้นปลามองเจ็ดมองแปดเอื้อย
วันนี้บักใหญ่
เพราะมันซ้ำมองเจ็ดมองแปดถ้ามันตัวใหญ่มัน
โอ
โอ
ยังว่ามองหา
้
้
ตามตาตานางเอ่อตานางของหมองเนาะ
อืม ปลามองเจ็ดมองแปดจะได้ปลาตัว
มันมองหาเส้น
อันนี้มองห้าสิบเนาะ
ใหญ่ๆเพิ่นว่าท่านผู้ชม
หาเส้นหาเส้น
โอ้มองห้าเซน
อันนี้มอง มองหาตัวนี้
อืม เด้เพิ่นยามมาแล้วเพิ่นก็จะมาปลดออกจั่งซี้น้องเมเห็นบ่
มองห้า โดย
หาเส้นตีเมตร
อืม ยามมาแล้วก็มาปลดออกจั่งซี้แล้วก็ใส่อันนี้ไว้เนาะ เพิ่นเอิ้นใส่หยังไว้นี่อ้าย
จะสร้าง
ใส่กระซังไว้เนาะ
สองจนว่าหอดเพศ
อ่าอันนี้ก็จะจะว่าว่าป่ามองนั้นมองนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อคือสมมุติว่าคือโตซำนี้เพิ่นเอิ้นว่ามองห้ามือวานนี้วานซื่อมันมองใหญ่เนาะเอ้ยเนาะมองแปดมอง
มองเจ็ดมองแปด
อ้ายสิออกไปบ่นี่
มองเจ็ดมองแปดโอ้
มองเจ็ดมันก็มองมองเจ็ดมันก็ตัวละโลก็มี
ออกยามบ่โอ้อ้ายเข้ามาแล้วเนาะ
ตัวละโลก็มีโอ้โห
ตัวละโลสองตัวโลไป
อยากเห็นเด้
โอ้ยมันสิได้มันนี่ล่ะ
สองตัวโลไปสองตัวโล
อืม แต่ว่าอันนั้นหลายโพดก็ปลดออกยากเนาะอ้ายเนาะ
ไม่ยากหรอก
<laughs>
บ่ยากดอกขอแต่ได้หลายอ้ายเพิ่นว่า
หายจะหายยังสูงมาหลาย
<laughs>
อื
โอ้ เพิ่นเอิ้นว่าปลาขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะ
ม ก็ ก็ได้หลายๆฝนตกคั่นเด
โอ้ฝนตกนี่แม่นจะได้ปลาหลายแบบนี้ท่านผู้ชม
ฝนตกสี่ห้ามื้อซ้อนเนาะ ก็เลยว่าขึ้น
นี่
ท่านผู้ชมก็เจ้าก็จะเฮ็ดแบบว่าออกไปหาฮู้แต่ว่าช่วงมันขึ้นนี่ก็เจ้าสิแหละก็จะว่าช่วงขึ้นฮิบตักแบบนี้นี่แหละ ตอนปลากำลังขึ้นตอนกำลังหาแล้วก็จะฮิบฟ้าวไปใส่ใส่ใส่เต็มหมองอันอยู่ขาหมองหลายแล้วก็ฮิบเอามาปลดมาปลดใส่อันใส่คองของของตัวเองไว้นี่แหละใส่ใส่ไว้แล้วก็ไปหาอีกหามาใส่หามาใส่หามาใส่ผู้เป็นเมียก็เอาไปขายไปขายที่ไปส่งไปขายโอ้คึกคืนขนาดสุดยอดเด้อเมืองโขงป่าธรรมชาติท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องป่าอย่างหลายๆนี่มาเบิ่งศึกษากับคนอยู่นี่เลยก็จะจะรู้หมดแล้วก็การดำรงชีวิตหรือว่าการการเว้าการว่าหรือว่าการหาปลาแบบนั้นแบบนี้ปลานั้นปลานี้ทุกอย่างก็จะจะรู้หมดเลย บ้านป่าอะไรนี่นะบ้านป่า ตั้งชื่อว่าบ้านปลา แต่ปลาหลายพิลึก หลายแท้หลายว่า เบิ่งอันคืออยู่ปักเสกัน ส่วนใหญ่ก็แม่นเขาเจ้าเอาปลาอันตัวเมืองโขงแล้วก็จะส่งไปให้คนอยู่ปักเสก็ให้เขาเจ้าขายเนาะ เพราะว่าน้องเมย์เคยไปสอบถามอยู่ตลาดอันปักเสแล้ว ตลาดดาวเฮืองก็ไปถามแล้วว่าปลามาแต่ไส เขาเจ้าก็ว่าพู้นหาปลาแต่ภาคใต้พุ่นเด้อ แต่เมืองโขงพุ่นน่ะ เขาเจ้าก็ว่าจังซี่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงปลายตอนนี้นะ แดดก็แบบพอดีส่องๆ แบบพอดีอันสิห่มก็บ่ห่ม สิแดดเลยก็บ่แดดหั้นน่ะท่านผู้ชม นี่ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจหลายๆเด้อ เห็นแบบนี้น่ะ ก็จะว่าตอนเช้าแห้งเหือบักหลาย สองสามมื้อที่ผ่านมาน่ะ ช่วงฝนตกหั้นน่ะ เฮาละบ่ฮู้เนาะ ฝนตกได้ไปไสก็บ่ได้ ได้ได้ไปแต่ตลาดแล้วก็ได้กินหยังแถวบ้านท่านผู้ชม ได้ฮู้จังซี่นี่โอ้ย พาท่านผู้ชมมาเบิ่งตั้งแต่สองสามมื้อก่อนแล้วป้า ตัวนี้คือสิหลายๆ จนว่าโดดๆๆๆบุออกมาเลย ก็จะว่าเหือนี่จะหลายๆ แบบหลายแฮงหั้นแหละ แบบเบิ่งแล้วเป็นตาสะออนสะออนหั้นน่ะ ไล่เหือจังซี่แหละ เพราะว่าน้ำทุกจุดนี้มันใส่หมองหมดละ มีหมองหมดเลย แบบไปยามเอานะ จื่อว่าหมองของตัวเองมันตัวได้แล้วก็ไปยาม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 เอา ได้ฮู้ว่ามันได้หลายเติบแล้วก็หิบปลดยกมาแล้วก็หิบมาใจ คือน้องเมย์ท้ายเบิ่งเมื่อกี้แหละ ก็เจ้าใจอยู่เหือแหละหิบใจใส่คองคองคองปะไว้เนาะ แล้วก็ออกไปหาต่อ ฮอดจนแลงจนค่ำพุ่นน่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยก็จะออกไปแล้ว ออกไปหาอีกแล้ว
เอาเลยเด้ไปเบียร์ เบียร์ที่
หาแล้วก็มาหาแล้วก็มา แต่สะออนเนาะ ไอ้บ่ได้ไปหาแล้วบ่
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปละ ได้ไล่ละมื้อนี้
ไปเบียร์
ฮะ
ไปเบียร์
บ่มื้อนี้ไปเวียก โอ้ อันนั้นของอายบ่หั่นอ้าย
แม่น
เบิ่งมีป่าอยู่บ่หั่นหรือว่าออกหมดละ
นี่นี่อยู่
มีอยู่เนาะ น้องขอเบิ่งแหน่ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> โอ้ ป่าตัวนี้เป็นส่วนใหญ่เนาะอายเนาะมื้อนี้เนาะ คือว่าเห็นป่าแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ ป่ายังล่ะอายบ่ตึมมาหนึ่ง
แม่ก็ปลา
ปลาแป๊กปลาปากท่านผู้ชมนี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด อย่าลืมเด้ออยู่นี่โลสามพันกีบท่านผู้ชม โคตรถึกเลยเนาะ สามพันกีบนี่มันโคตรถึกบ่บ่ฮอดแปดสิบบาทเงินปัจจุบันคือแม่นหกสิบบาทหกสิบห้าบาท ถ้าเงินตอนนี้นะ
อืม
โคตรถึกได้กินปลาใหม่ๆสดๆจังซี่เลย
ปลาสดๆเลย
สดๆนะไอ้เนาะคัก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 
จุได้บ่ตัวนี้อ้าย
นะ
จุได้บ่ตัวนี้
กินดิบได้บ่
ได้
ได้คือกันเนาะ
โอ้ได้
เจียวสด
เกี๊ยวส้มอือหือ
แจ่วส้มเนาะ
ยังแซ่บกว่าปลา หน้าหนาวแหละ
อ้ายชื่อหยังเด้
แซ่บแซ่บกว่าปลายังไอ้วะ
นะ
แซ่บกว่าปลายังไอ้วะ
ปลาแบบว่าเขาขาย นี่ปลาที่ปลด
โอ้โดยไอ้ไอ้มีชื่อว่าจังได๋ ไอ้ชื่อหยัง
ไป
ไอ้ชื่อใบ
อืมไอ้ใบหาปลาเก่งเด้อหลายๆขนาดเพิ่นเนาะ พุ่นน่ะ
คณะเพิ่นว่าเออมื้ออันมื้อนี้หาส่ำนี้เพิ่นว่านะเพิ่นมีเวียกคันเพิ่นหาหมดมือหมดคืนคือเขาเจ้านี่บ่แม่นปลาโธ่อันนี้จักอันก็บ่พอนายเนาะ แต่สะออน หลายอีหลีเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้เบิ่งเด้อ เจ้า
เดี๋ยวเราขี่กลับเนาะน้องเมย์เนาะไปเบิ่งแถวเพิ่นเขายามเห็นบ่
เอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ค่ะค่ะ
โอ้ปลดมาแล้ว เอ้ปลาเอ้ยเด้อ
มาอีกแล้ว
นี่ ไปเอาแล้วก็มาเข้าจังซี่เนาะโอ้พวกนั้นโหอย่าง
ปลา
เออก็เจ้าโฮนี่แปลว่าหยังนะอาย
ใหญ่บ่แม่นได้โตใหญ่แฮงบ่จัก
บ่ไล่แบบนี้แหละ
โอ
มาเป็น้เสือมาเป็นเสือ ปลา
ได้โตใหญ่แฮง
เจ้าโฮเนาะ
ปลา
อืม จำสิปลดเนาะพ่อเนาะ
ปลด หัวหินน่ะ
อย่าไปบนก็เจ้าโฮพุ่นนะไปตะม่วนแท้คือว่าตาสะอ่อนแท้เนาะ
แม่นเออจะเข้ามาจอดปลดหรอก มาจอดที่ตาจอด
แล้วก็เออจากนั้นก็จะก็มามาจอดปลดคือเก่าท่านผู้ชม จากยามได้ก็จะสิเข้ามาเนาะ
เดี๋ยวเขามา
จักหน่อยเนาะ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งป่าไกลๆเด้อ มักเว้าจะไปเบิ่งป่าอีกแล้วท่านผู้ชมไปเบิ่งป่าไปเบิ่งเหือหั่นแหละอะเบิ่งป่าเบิ่งเหือเบิ่งคนห้าป่าพอได้ยินก็จะฮ้องโฮ้ พากันโฮยังกับบ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าได้ป่าตัวใหญ่บ่หรือว่าจังใดสินะจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไกลๆเลยตอนนี้เราขี่มาทางกลางอะเนาะกลางน้ำใหญ่แล้วท่านผู้ชม เอ โอ้ ฮะ
บ่ได้แล้วตอนแรกมา
ตอนแรกบ่ได้บ่ สมพอว่าเขาเจ้าหาแต่เช้าจนจนจำแลงจังซี่เนาะซ้ำแบบว่าหกโมงแม่นบ่
แม่นๆปกติตอนเช้านะมันได้หลาย
ตอนเช้าได้หลาย
เราจะอยากได้ปลาบ่มาตอนเช้ามันก็
ก็ตอนคืนนี่ โอ้โดยมื้ออื่นสิมาตอนเช้าอัน
มันก็สิ
ตอนค่ำนี่บ่มีคนหาแล้วบ่อ้ายตอนค่ำน่ะหรือว่ามี
ตอนค่ำมีอยู่แต่ว่ามันก็บ่หลายมันบ่ได้ปลาดอก
เนาะ
บ่
คล้ายๆว่าป่าตัวนี้ป่านี่นี่มันขึ้นตอนสวยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ตอนคืนนี้บ่ขึ้นสมพอว่าเพิ่นหาแต่ตอนเช้าฮอดแลง
สาม
ตอนคืนบ่มี
หลายเติบแล้วบ่ ช่วงแรกมาบ่ถึงแล้ว
เริ่มแลงมาเริ่มบ่ได้อ้ายเพิ่นว่า
ที่ช่วงเช้าๆ
ช่วงเช้าถ้าสวยนี่จะแบบฟดๆเลยท่านผู้ชมจะหลายแฮงเพิ่นว่า แลงค่ำแล้วมันเริ่มบ่มีละ หั้นแหละก็จะโหเมื่อกี้เป็นโหใส่โหโหจุดนั้นบ่หรือว่าโหจุดนี้
โอ้อันเขามองเขาตัวนั้น
ฮะ
มองเขาก่อหิน
โอ้โหมันโหมองเกาะหิน ว่าไปว่ามา
เด้ๆๆตัวใดไป
โอ้หาเบิ่งไกลๆท่านผู้ชม อยู่กลางน้ำใหญ่เลย กระชาวซาวซาวดึงมองขึ้นเรื่อยๆ
ฮัลโหลเออกำลังสิมาไปซื้ออยู่อยู่
นี่ๆๆได้ละอุ้ยเหี่ย นี่
ไปมันบ่มีอยู่หาดเนาะ
ก็จะซาวแล้วก็ปลดไว้ปลดไว้เรื่อยๆ ถ้าบ่ได้เต็มหม้องแห้งได้หลายแห้งก็จะยกถังหม้องนี้ไปใจอยู่แคม
ฮะ กำลังสิเมื่อนำกันนี่
แคมน้ำพู้นเลย
น้องเจ็ดบ่
มองเจ็ด มองห้าเขาเจ้าจะรู้กันดีเนาะว่าปลานี่มันถึกมองตัวใดตัวใดเพราะว่ามองจะมีแต่ตะนางของมันเนาะอ้ายเนาะมองแบบก็จะมีตะนางหั้นนะตะนางนัมเบอร์ไปเนาะ
แม่นๆอันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเซนเจ็ดเซนติเมตร
โดย
บ่ใส่ที่หมองเนาะ
ย้านว่าเฝ้าหมดคืนอยู่ <laughs>
ได้
เฮาบ่ทันเก่งนะท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็นไปได้น้องเมย์ก็มักกันแหละซื้อหมองเอามาตรงซะเลยเนาะอันนี้บ่ฮู้ว่าย้านไปทึกหมองก็เจ้าบ่จะไปทึกก้อนหินทึกกระตอยใส่เฮาก็บ่ฮู้นะท่านผู้ชมไผมีวิธีเทคนิคตัวใดคอมเมนต์บอกสอนได้เด้อท่านผู้ชมเด้อแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วน้องเมย์จะอ่านแล้วก็เอาไปไปศึกษาไปนำใช้เบิ่งท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อมีหยังคอมเมนต์มาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าน้องเมย์อ่านทุกคอมเมนต์เด้อเห็นหมดทุกคอมเมนต์เลยผู้ใดคิดว่าบ่ได้อ่านอย่าน้อยใจไปเลยเด้อเพราะว่าอ่านหมดเด้อลมพัดมาน้ำก็จะเป็นคลื่นจังซี้วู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 อ้ายเพิ่นว่าเรือที่เฮาขี่นี่มันลำน้อยเด้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาว่า
ได้อยู่บ่ บ่ได้ เริ่มแรงแล้วเริ่มบ่ได้แล้วท่านผู้ชม แกงหัวซั่นเนาะบ่ได้แล้ว เป็นมื้ออื่นพุ่นแหละน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตอนเช้าๆเนาะก็จะหากันแต่เช้าๆเพราะว่าก่อนมันสิเริ่มมืดไปได้ญ้อนว่าฝนเริ่มเซาแล้วเด้ท่านผู้ชมฝนหยุดแล้วก็แดดออกบักแฮงเนาะมื้อนี้ก็แดดแรงขนาดมื้อนี้เป็นอากาศร้อนๆช่วงตั้งแต่วานนี้วานซืนไป สี่ห้า มื้อซ้อนแม่นฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลย กบเขียดอึ่งก็บักหลายผู้ใดที่ว่าบ่ได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้แม่นไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อท่านผู้ชมเด้อใน YouTube ช่องน้องเมย์พาทัวร์ภาษาไทยเด้อท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้ว่าพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกบเบิ่งอึ่งอยู่ไสแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ไสจักกี่มื้อสินะท่านผู้ชมไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อบางคนก็หาก็ก็เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะบางคนยังบ่ได้เบิ่งตั้งแต่ต้นว่าไปมาจั่งใดคือว่าตอนนี้อยู่เมืองโขงจั่งซี้เนาะก็เข้าไปเบิ่งได้เด้ออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อท่านผู้ชมเด้อให้เข้า สามหมื่น ซับไวๆเป็นกำลังใจให้เด้อหนึ่งติดตามหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้เอิ้นว่าขัวยังอาย
ที่ไหน
อันนี้ขัวยัง
ตัวไอ้ขามดอนโขง
ขัวข้ามดอนโขงเป็นขัวใหม่
อะไร
ได้ประมาณจักปีแล้วขัวนี่
ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีเนาะถ้าก็สร้างแล้วเจ็ดประมาณเจ็ดแปดปีเด้บอนเฮามาก็อยู่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมเวลาเฮากลับเฮาขี่ขัวข้ามตัวนี้แหละข้ามไปออกนอกพู้นแล้วก็ขี่กลับทางปากเซ
มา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 แกะแกะแกะเอาหยิบหยิบปลากันนู่น
ท่านผู้ชมเห็นในน้ำนี่บ่แม่นขี้เหงื่อเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่แม่นขี้เหงื่อเด้อแม่นแม่นหมองเนาะแม่นที่เขาเจ้าใส่กับโฟมใส่หมองให้มันฟูขึ้นมาบ่แม่นขี้เหงื่อบ่แม่นขยะเด้อขอบใจหลายเด้อไอ้กีน้อยเด้อที่ว่าพาไปขี่เหือลิ้นเบิ่งก็จะหาปลาคือคืนขนาดเด้ก็จะก็ปิกนิกอยู่นี่ไปตำม่วนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้าเนี่ย
โดยเอาเลยตามสบายเดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกบ่มื้ออื่นน่ะมาอีกบ่มื้ออื่นว่าสิมาได้นี่
มืออื่นกับมาไล่มองนี่แหละเนี่ยผัวมาไล่มอง
สิได้มานั่งต่อแถวน้ำเบื่อยนี่บ่จักคนอื่นนี่
แม่เพิ่งมาใหม่
มื้ออื่นสิมามื้ออื่นน่ะ เอิ้นน้องเอาน้องยามยังมานำมานั่งกินแคมน้ำจังซี่เลยท่านผู้ชมซื้อปาล์มก็เจ้าสดๆจังซี่แหละเนาะคักอุดหนุนชาวบ้านเพิ่นอุ้ยอีหยังนี่ โอ้เดี๋ยวเพิ่นซื้อปลา
เอ้ยเอื้อยมื้ออื่นมีแต่ว่าน้องสิมาต่อขอต่อแถวนำอยู่นี่เด้อ
นี่ เป็นกล่อง <laughs>
เอากระติกเจจักโตหันปลาใหม่ๆแซ่บได้ ติดตามอยู่สิมาจักโมงลงบอกก่อนเลยจังสิลงมาล่าม
เออมาบ่เช้าหลายแล้วก็บ่สวยหลายประมาณ
เอามา
เจ็ดแปดโมง
โอ้
เอ้ยเอ้ยสิมาจักโมง
โอ๊ยพัวนี่ลงมาแต่เช้าแล้วมาไรหม้อ
เช้าหกโมงบ่
แม่นเขาจะลงมาแต่เช้าๆเริ่มคนเริ่มคนร้ายกับผู้ที่เก่าโมงสิบโมงแล้วคนร้าย
อ๋อพอดีเนาะพอดีเขามาพอดีก็เจ้าเริ่ม โอ้เก้าโมงสิบโมงคนหลายโอเคแล้วมื้ออื่นพวกน้องสิมา เห็นพวกเอ้ยเฮ็ดจังซี่คือว่าบรรยากาศคือว่าดีดีแล้วก็เบิ่งนี่ คนขี่เรือไปมาจังซี่ จับปลาขึ้นมาสดๆสิแบบเป็นตาสะออนนะคึกคืนขนาดเดี๋ยวมื้ออื่นจะพาน้องยาย่าซับปูหยังต่าง
ที่มากินป่าเด้อ
ๆ โดยตามสบาย
พูดได้เขาก็ตึกแฮพูดเด็กหน่อยพูดร้ายแท้ๆ วันนี้ไม่ป้อนอะไรยังนะหากินหรอก
อัน
เอามาเซน
อันนั้นท่านผู้ชมบ่แม่นว่าอัน อันนั้นเด้อเป็นมื้ออื่นซึ่งสิมานั่งกินติดกับเจ้าร่วมกับเจ้าบ่เดียวเลยท่านผู้ชมเพราะว่าอาเมนอยู่เทิงเนาะบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นจังได๋แล้วเพราะว่าน้องเมย์เอาเพิ่นปะไว้รถเพิ่นลงมาแล้วหมากัดเพิ่นก็เลยว่าเอาเพิ่นปะไว้ในรถเดี๋ยวเป็นมื้ออื่นก็สิเห็นเฮามาปิกนิกนำกับเจ้าอ้ายเอื้อยนี่แหละเพราะว่าเกรงใจกับเจ้าเนาะน้องเมย์มักเกรงใจเด้เกรงใจกับเจ้าว่าสิขอบใจหลายๆก็ที่กับเจ้ามีน้ำใจ เอิ้นเฮากินกินปลาเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละจะถ่ายบรรยากาศต่างๆ แล้วก็มาปิกนิกนำกับเจ้าม่วนๆนี่ท่านผู้ชมถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อเด้ส่วนอยู่เจฟังจังซี่เพิ่นก็จะโยนแห่โอ้หนุ่มๆกำลังวัยรุ่นขึ้นใหม่นี่เพิ่นโอ้อยู่นี่ก็จะเป็นห้วยออกมาเนาะเป็นน้ำห้วยออกมา นี่ มื้ออื่นเฮามาเนาะน้องนาเนาะ
โอเคท่านผู้ชม
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมแน่บ๊ายบาย
ผู้ชมเด้อม่วนหลายเนาะเบิ่งเขาเจ้าหาปลาเพิ่นหลายๆก็ดีใจนำเพิ่นท่านผู้ชม
โอเค
ม่วนหลายเด้อ
อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลา ออกจากบอนที่นี้แล้วเนาะเพราะว่าคนเริ่มกลับหมดละเรื่องอันเสาประมงที่ว่าเพิ่นหาปลาหั่นน่ะเพิ่นเริ่มกลับหมดแล้วก็มีอยู่คนอยู่ <laughs> คณะว่ากลับหมดแล้วนี่มัน อยู่กลางน้ำยังเป็นร้อยลำของว่าหลายเนาะก็จะว่าปกติแห่งหลายกว่านี้เหือจุดเบียดกันพุ่นแหละคือคืนเดี๋ยวมื้ออื่นน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมมาแต่เช้าๆเลย มาแต่เช้าๆมา มาลงเฮือนก็เจ้าจังซี่แหละไปย่ามไปอยู่ข้างกลางน้ำก็เจ้าไปหาป่าน้ำก็เจ้าเลยแล้วก็จะซื้อป่าน้ำก็เจ้ากินปิกนิกอยู่แคมป์น้ำคือก็เจ้าจังซี่เลย แล้วก็ถ้าติดตามเด้อว่ามีไผใดสิมากินน้ำเฮาแล้วก็ คลิปนี้สิได้ปลาย่างกินแดจะได้ปลาแบบมื้อนี้บ่หรือว่าได้ปลาแบบปางโกนี่สินะก็ถ้าติดตามท่านผู้ชมเด้อขอบใจหลายที่เบิ่งคลิปน้องเมย์จนจบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อหนึ่งติดตามหนึ่งกดไลค์หนึ่งกดแชร์ก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว ช่วยติดตามน้องเมย์ให้ถึงสามหมื่น sub ไปเด้อ เฮ้ยสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อพบกันคลิปต่อไปอาเมนบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายเนี่ยอาเมนทาอยู่นี่เนาะเด้อมาแล้วมาแล้วบ๊ายบาย